อ่าสวัสดีค่ะเช้านี้อยู่กับคุณหมอลูกหนูนะคะ แล้วก็ต้องขออนุญาตคนไข้คนสวยของเราด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้กำลังประเมินกันเลยอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
อ่าก็วันนี้นะคะหมอมีเคสพิเศษที่ขออนุญาตคนไข้เรียบร้อยแล้วเนาะเคสนี้นะคะต้องการที่จะมาดูดไขมันทั้งตัวนะคะแล้วก็เป็นคำถามยอดฮิตสำหรับคุณลูกค้าที่กังวลในเรื่องของรูปร่างสัดส่วนอาจจะมีหุ่นเหมือนคุณพี่ท่านนี้เนาะก็ชมคลิปนี้ได้นะคะเดี๋ยวคุณพี่เขาจะมาตอบแทนความ
อ่า
รู้สึกหรือว่าคำถามที่ยังข้องใจอยู่ก่อนที่จะทำการดูดไขมันทั้งตัวนะคะว่า สามารถทำในวันเดียวกันได้หรือเปล่ากับที่เราเป็นหุ่นแบบนี้เนาะก่อนมาก็กังวลอยู่ใช่ไหมคะอ่ะก็
กังวลค่ะกังวลมาก
ให้ชมหุ่นเบื้องต้นกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการพูดคุยกันนะคะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ชุดคลุมให้คุณพี่เขาก่อนเนาะหลังจากที่หมอประเมินกันแล้วนะคะว่าของคุณพี่เขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะคะใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการดูดไขมันทั้งตัวอยากจะเปลี่ยนหุ่นสวยในหนึ่งวันในหนึ่งครั้งเนี่ย สามารถทำการดูดไขมันได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอชมให้คุณพี่เขาเนี่ยเป็นตัวแทนในการมาตอบคำถามกันอ่ะแล้วก็คุณหมอลูกหนูนะคะก็ KMB hospital นะคะโรงพยาบาลดูดไขมันคุณหมอลูกหนูนะคะเราอยู่ที่ห้องนี้กันก็เป็นห้องตรวจของหมอเนาะก่อนที่จะทำการดูดไขมันหรือว่าการที่จะทำหุ่นให้สวยเนี่ยเราจะต้องมีการมาพูดคุยกันก่อนเพื่อที่จะซักประวัติถึงความปลอดภัยของคนไข้นะคะว่า เราทำการดูดไขมันไปแล้วจะมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนใช้อุปกรณ์เครื่องมืออะไรในการทำใช้เทคนิคอะไรในการทำต้องดมยาหรือเปล่าหรือว่าต้องพักฟื้นหรือเปล่าในการมาทำการดูดไขมันหรือว่ามาปั้นหุ่นสวยกับคุณหมอลูกหนูนะคะอ่ะโอเค ได้เลยค่ะคนไข้ของเราพร้อมแล้วเนาะค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะก็อาจจะเห็นหุ่นเราไปแล้วเนาะเมื่อสักครู่หมอก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องไขมันนอกช่องท้องที่สามารถดูดไขมันออกได้และเป็นไขมันในช่องท้องที่เราจะต้องดูแลตัวเองช่วยหมอด้วยนะคะก็สำหรับเคสนี้นะคะเราจะเห็นว่าหน้าท้องเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยหลังจากที่เราพูดคุยกันละมีความกังวลอะไรบ้างอยากทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็อยากทำทั้งตัวค่ะแต่อยากรู้ว่าเราสามารถดูดไขมันทั้งตัวในวันเดียวได้ไหมคะ
ดูดไขมันทั้งตัวได้หรือเป่ล่าเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับเคสคุณยุเนี่ยอ่ะก็น้ำหนักอยู่ที่
ใช
หกสิบเก้าจุดห้า หุ่นแบบนี้นะคะหลังจากที่หมอประเมินไปแล้วเนาะน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดห้า ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนนะคะ สำหรับเคสแบบนี้เนี่ยอ่าหมอประเมินแล้วเนาะว่าเบื้องต้นสามารถที่จะทำการดูดไขมันต้นแขนหน้าท้องแล้วก็ต้นขาสามบริเวณ สามบริเวณในวันเดียวกันได้สำหรับเคสนี้นะคะ แต่ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะว่าจะสามารถดูดไขมันทั้งตัวแขนขาท้องในวันเดียวกันได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งแต่ละเคสเนี่ยต้องเข้ามาปรึกษาหมอก่อนนะคะว่า เอ๊ะ น้ำหนักตัวเราเยอะมากเลยเนี่ย ไขมันที่จะต้องเอาออกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อาจจะต้องแบ่งทำในสองครั้งเพื่อความปลอดภัยเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าหุ่นเล็กมีไขมันส่วนเกินไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็สามารถที่จะทำการดูดไขมันในวันเดียวในครั้งเดียวได้เลย ส่วนของคุณยุเคสแบบนี้นะคะ หมอก็อนุญาตที่จะให้ทำหนึ่งครั้งได้นะคะ แต่ว่าอ่าฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เราดูดทั้งตัวจะเจ็บมากไหมคะ
อ่ะคราวนี้มาพอพอหมอบอกว่าดูดได้แล้วคราวนี้เนาะก็ในความกังวลข้อที่สอง
ค่ะ
ถ้าจะดูดไขมันทั้งตัวจะเจ็บหรือเปล่า ตอนแรกทำใจมาอยากทำดูดไขมันด้วยเทคนิคไหน
ก็อยากดูดแบบที่ไม่ต้องสลบค่ะแต่ก็ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มกลัวแล้วค่ะ
ไม่ต้องสลบ อ่ะเพราะว่าแบบเห็นคลิปชิวๆมาหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะก็
ค่ะใช่ค่ะ
แนะนำเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากดูดไขมันหลายส่วน หรือว่าอยากทำทั้งตัวเนาะอย่างคุณยุเนี่ยเริ่มกลัวเจ็บแล้วนะคะ หมอแนะนำเลยนะคะว่าถ้าเป็นเคสทำหลายส่วนเนี่ยแนะนำเป็นวิธีการที่เราใช้แบบยาดมสลบให้หลับไปเลยระหว่างที่ทำการดูดไขมัน แล้วก็จะมีคุณหมอวิสัญญีแพทย์ คุณหมอดมยาคอยดูแลเนาะเดี๋ยวจะมีคุณหมอมาซักประวัติอีกหนึ่งครั้งนะว่าเราปลอดภัยที่จะทำการดมยาสลบได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องเน้นความปลอดภัยเป็นหลักก่อนเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่หมอดูเบื้องต้น ตรวจมาดูเบื้องต้นเนี่ยเราไม่มีโรคประจำตัว
ค่ะ
อะไรเลยสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ก็เบื้องต้นอาจจะดมยาได้ แต่จะให้รู้ลึกเลยเนี่ยเราขออนุญาตทำการตรวจแบบละเอียดก่อนเนาะว่า
ค่ะ
ผลเลือดเป็นยังไงคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นยังไง เราต้องตรวจสุขภาพก่อนที่จะทำการดมยา
ได้ค่ะ
สบายใจขึ้นไหม
ก็สบายใจค่ะแล้วคำถามข้อสุดท้ายอยากถามคุณหมอค่ะ
มีคำถามอีกข้อสุดท้ายถามหลาย ๆ ข้อได้เลย เพราะว่าเป็นกฎเหล็กของหมอเลยนะคะ ว่าก่อนที่คนไข้จะมาทำการ
ค่ะ
consult กับหมอหรือปรึกษาหมอเนาะให้ list คำถามมาเลยขั้นต่ำสิบข้อ
อืม
แต่ทำไมคนไข้เวลามาเจอหมอแล้วไม่ค่อยถามอะไรเลยจะถามหมอว่าจะสวยไหม
ค่ะ
ทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าคุณพี่เขาเตรียมตัวมาเยอะมากเลยเนาะเพราะว่าได้ชมไลฟ์หมอบ่อยๆอ่ะถามมากกว่าสามคำถามก็ได้นะอ่ะ
ค่ะ ก็คือ อยากทราบว่าถ้าดูดไขมันทั้งตัวจะปลอดภัยไหมคะ
ดูดไขมันทั้งตัวจะปลอดภัยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หมอให้ความสำคัญมากๆเลยเนาะ ก่อนที่เราจะได้หุ่นสวย เราควรที่จะประเมินความปลอดภัยของคนไข้เป็นหลักก่อน
ค่ะ
เนาะ ก็ เบื้องต้นทำได้ แต่ว่าจะดมยาสลบเนี่ย เดี๋ยวเราขออนุญาตไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม ตอนนี้ขออนุญาตที่จะให้คุณพี่พยาบาลพาไปตรวจเลือดและคลื่นไฟฟ้าหัวใจก่อน
ได้ค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไหม อ่ะพักก่อนพักก่อนนิดนึง เดี๋ยวแบบว่าความดันจะขึ้นเนาะอ่ะปกติก็ไม่ไม่มีความดันหรือเบาหวานอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยที่มีโรคประจำตัวเนาะเบาหวานความดันโรคหัวใจหรือโรคอื่นๆนะคะ ต้องแจ้งคุณหมอทุกครั้งที่เราทำการ consult หรือว่ามาปรึกษากันเนาะว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรอยู่ทานยาอะไรประจำอยู่นะคะ เพื่อที่หมอจะได้ดูได้ว่า เอ๊ะโรคประจำตัวชนิดนี้หรือว่าตัวยาชนิดนี้ มีผลอะไรกับการดูดไขมันไหมทำยังไงวิธีการทำหรือวิธีการผสมยาตอนที่ทำการดูดไขมัน เราจะต้องทำแบบแตกต่างเพื่อให้คนไข้ของเราปลอดภัยที่สุดอ่ะมาหมอแนะนำอันสุดท้ายของคนไข้ของหมออยากทำดูดไขมันทั้งตัววันนี้ทำได้หรือเปล่าอ่ะสำหรับเคสนี้นะคะ หุ่นแบบนี้สามารถที่จะทำได้ อันที่สองจะเจ็บไหมจะใช้วิธีดมยา หรือว่าแบบชิลๆแบบไม่ต้องดมยาสลบนะคะ ก็แนะนำถ้าทำหลายส่วนให้ทำเป็นวิธีการดมยาเนาะแล้วก็อันที่สาม
ค่ะ
อันที่สามว่ายังไงนะ
ก็คือทั้งตัวจะปลอดภัยไหม
ปลอดภัยหรือเปล่าอาจจะปลอดภัยหรือเปล่า เราต้องเช็คร่างกายให้ละเอียดก่อนที่จะทำการรักษาก่อนที่จะทำการดูดไขมันนะคะแล้วก็ขอแถมข้อที่สี่คุณยุถามว่า
ค่ะ
แล้วดูดไขมันเสร็จแล้วว่าหมอดมยาทั้งตัวเนี่ย ใช้เวลาในการทำนานไหม ถ้าได้ทำถ้าประเมินมาแล้วว่าปลอดภัยสามารถทำได้นะคะ เคสแบบนี้เนี่ยใช้เวลาในการทำประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จเราก็จะมีการ ถ้าทำหลายส่วนทำเยอะนะคะ แนะนำว่าให้ admit ที่โรงพยาบาลจะปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ก็ admit หนึ่งคืนนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่อยาก admit อยากกลับบ้านอยากไปอยู่กับครอบครัวนะคะ แนะนำว่าให้มาตั้งแต่เช้าๆเลย เอามาเคสเช้าเลยนะคะ เก้าโมงครึ่งนะคะ ทำเสร็จก็ประมาณเที่ยง เสร็จปุ๊บเราก็พักฟื้นที่ห้องพักฟื้น Recovery ของหมออีกสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หลังจากนั้นคุณหมอดมยาประเมินแล้วว่าคนไข้เราปลอดภัยดี รู้สึกตัวดีฟื้นตัวดีที่ห้องพักฟื้น สามารถที่จะทานอาหารอ่อนๆได้ ปัสสาวะออกเองได้ สามารถเดินได้นะคะ ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้แบบที่ไม่ต้องแอดมิดก็ได้นะคะอ่าวันนี้มากับใครคะ
มากับน้องสาวค่ะ
มากับน้องสาวอ่าวันนี้กำลังใจมาดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคนไข้อยากทำหลายส่วน ให้พาคนรู้ใจ ให้พาน้อง ให้พาแฟนมาด้วยเนาะ เพื่อที่หลังทำเสร็จเนี่ยไม่อนุญาตให้ขับรถกลับเอง วันนี้น้องสาวขับหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเค ก็เราไม่รบกวนคุณพี่เขาแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพี่เขาไปตรวจร่างกาย เพื่อที่จะเตรียมตัวในการดูดไขมันแขนหน้าท้องต้นขาสามส่วนเลยในวันนี้พร้อมไหม
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะ
ใจสู้มาขนาดนี้นะคะ เตรียมคำถามมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ทำการตรวจวิเคราะห์ไขมันตามส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วเนาะว่าเราเหมาะกับที่จะทำเครื่องมือตัวไหน เหมาะกับที่จะใช้เทคนิคอะไร แล้วก็วันนี้ได้รับคำตอบแล้ว มีอะไรอยากถามหมอเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วค่ะสบายใจแล้ว
ไม่มี รอสวยรอสวยนะคะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ตรวจร่างกายคุยกับคุณหมอวิสัญญีแล้วเราพบกันที่ โอ อาร์ เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็ ห้องห้องของเราห้อง โอ อาร์ ห้องดูดไขมันของเรามีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ คนไข้หลายคนอาจจะกังอาจจะมีคำถามว่าอ้ามาแล้วสามารถทำได้เลยเหรอนะคะ อย่างเคสนี้เนี่ยงดน้ำงดอาหารมาแต่เที่ยงคืนแล้วเพราะว่าบอกว่าอยากที่จะมาทำแบบหลายๆส่วนเนาะก็ได้รับคำแนะนำเบื้องต้นมาว่าให้งดน้ำงดอาหารมา
ใช่
แล้วก็เรามาตรวจร่างกายกันอีกทีนึงอ่ะโอเคงั้นขออนุญาตให้คุณพี่พยาบาลดูแลคุณพี่เขาอีกทีนึงเพื่อที่จะไปตรวจร่างกายขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าก็ เชิญได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีคำถามไหมทางไลฟ์
ตอนนี้นะคะทางไลฟ์ทาง Facebook เนาะคุณลูกค้าแจ้งว่าอุ๊ยเห็นแล้วอยากดูดทั้งตัวบ้าง
อ่าอยากดูทั้งตัวบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้เตรียมตัวกันมาด้วยเนาะสำหรับการดูดไขมันทั้งตัวนะคะ อย่างที่บอกว่าเราต้องเน้นที่ความปลอดภัยเป็นหลักนะคะอ่ะก็ กฎเหล็กของคุณหมอลูกหนูก่อนที่จะมาทำการ เข้ามาหาหมอที่โรงพยาบาล เตรียมคำถามที่ตัวเองอยากรู้หรือว่าตัวเองข้องใจมาเลยนะคะ มาถามกันเนาะก็หมอให้เวลาในคำปรึกษาเนี่ยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงถามให้ครบเลยนะคะกับสิ่งที่เราต้องการที่จะทราบคำตอบนะคะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนาะเราได้รับความรู้หรือว่าเคล็ดลับดีๆนะคะ
อื ม ค่ะ
ที่คนไข้มาถามแทนกับเพื่อนๆทางบ้านเนาะว่าถ้าดูดไขมันทั้งตัวหรือว่าดูดไขมันหลายๆส่วนเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
สามารถทำในวันเดียวกันได้เลยหรือเปล่านะคะ ก็
ค่ะ
ข้อสรุปนะคะให้มาตรวจเบื้องต้นก่อนว่าเราจะดูดหลายส่วนในวันเดียวเนี่ยแบบปลอดภัยเนี่ยได้หรือเปล่านะคะ ถ้า
อืม
น้ำหนักตัวเยอะเกินไปไขมันเยอะเกินไปเนี่ยหมอจะต้องแบ่งทำสองรอบเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ได้หุ่นสวยของเราปริมาณไขมันที่ออกไปเนี่ยก็จะได้ในปริมาณที่เยอะๆเนาะถ้าสมมติว่าทำแค่หนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีปริมาณไขมันที่กำหนดอยู่ว่าเอ๊ะวันหนึ่งไม่ควรที่จะออกเกินเท่าไหร่นะคะอ่าค่ะ
อ่า แบบนี้เลยเนาะ
มีคำถามอีกไหม
มีคำถามอีกสักหนึ่งค่ะคุณหมอขา
มีคำถามอีกหรือเปล่าค่ะ
บอกว่าเนี่ยแล้วหลังดูดไขมันเสร็จแล้วต้องไปเข้าต้องเข้าไปพบคุณหมอบ่อยๆหรือเปล่าคะ
อ่าอันนี้ก็เป็นกฎเหล็กของเราอีกหนึ่งข้อเลยนะคะว่าการดูดไขมันเนี่ยถือว่าเป็นการทำศัลยกรรมชนิดหนึ่งเนาะซึ่ง
อ่า
หลังจากทำการรักษาเราจะต้องมีการติดตามผลกันอย่างใกล้ชิด อันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องของการทำแผล เรื่องของการทำแผลเนี่ยเราต้องล้างแผลให้สะอาดดูแลแผลให้สะอาดทุกวันก่อนที่จะทำการตัดไหมนะคะ อันนี้เนี่ยจะมาทำที่โรงพยาบาล หรือว่าจะทำที่บ้านเองก็ได้นะคะ หมอมีเซตทำแผล sterile ไปให้นะคะ อันที่สองต้องมาตัดไหมที่โรงพยาบาลของเรานะคะ แล้วก็อันที่สามต้องมี after care หมอดูแลตลอดระยะเวลา หก เดือน after care มีอะไรบ้าง มีการลดบวม ใช้แสงลดบวม มีการให้ ไอ วี นะคะ แล้วก็มีการนวดเฉพาะจุดที่จะทำให้เราอะรูปร่างเข้าที่ได้เร็วขึ้นนะคะ ทั้งหมดที่หมอพูดมาในเรื่องของ after care ที่มาพบหมอเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะอยากให้คุณลูกค้าสบายใจในเรื่องของการมา after care ที่โรงพยาบาลของเรา แล้วก็จะได้มาพบหมอบ่อยๆด้วยค่ะ
อ่า
อ่า แต่ถ้าใครไม่ว่างมาตามรอบนัดที่หมอนัดได้นะคะ แต่ถ้าใครว่างอยากมาได้บ่อยๆเลย ก็สามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับห้อง after care ของเราก็มีเยอะมากๆเลยนะคะก็คนไข้ของเราไม่ต้องรอคิวนาน
ค่ะ
ไม่ต้องรอคิวนานเลยนะคะ ทุกอย่างคือสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
คุณลูกค้าบอกว่าขอบคุณค่ะดีมากๆเลยคุณหมอบอกตอบคำถามได้ละเอียดตรงใจมากเลยค่ะ
โอเค งั้นวันนี้เราขอจบไลฟ์นี้ไหม
ได้เลยค่ะเพราะว่าแอบกระซิบมาว่าคุณหมอจะมีเคสแล้วด้วย
ใช่ ก็ต้องเดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะมี consult อีกสองเคสนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตคนไข้มาไลฟ์ให้ชมกันถ้าคนไข้อนุญาตเนาะ หรือว่าเราจะพบกันที่ โอ อาร์ อีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ ก็คุณหมอลูกหนูนะคะ KMB hospital โรงพยาบาลด้านการดูดไขมันแล้วก็การลดน้ำหนักนะคะ ก็จะมีคุณหมอลูกหนูนะคะ ที่คอยดูแลคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เราจะมีทีมแพทย์ที่ดูแลในเรื่องของการดูแลรูปร่าง การลดน้ำหนัก แล้วก็การดูดไขมันโดยตรงเลยนะคะ ก็คนไข้ที่ต้องการปั้นหุ่นสวยแบบปลอดภัย แล้วก็ต้องการดูแลสุขภาพของตัวเองตั้งแต่จากภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็แวะเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ ก็ยินดีให้คำแนะนำกับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ พบกันที่ KMB hospital โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมันได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในไลฟ์หน้ากันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ